ประเทศเกาหลีใต้ทุกคนรู้ไหมครับว่าเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนประเทศนี้เป็นประเทศกำลังพัฒนาใกล้เคียงกับประเทศไทยเลยนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับพวกเขากลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีระดับโลกไปแล้วนะครับรู้ได้จากบริษัทซัมซุงฮุนไดหรือแม้แต่แอปพลิเคชัน ไลน์ ที่ทุกคนใช้กันอยู่ตอนนี้ก็มาจากบริษัท Naver ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติเกาหลีด้วยนะ แล้วจะบอกว่าตอนนี้นะครับต้องจับตาดูเมืองซองโดนะครับซึ่งเป็นเมืองใหม่ที่เกาหลีใต้สร้างขึ้นจากการถมทะเลนะครับแล้วจะบอกว่าเมืองนี้มันมีอะไรเด็ดบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับจะบอกว่าเมืองซองโดเนี่ยใช้ระบบ เอ ไอ และอินเทอร์เน็ตในการจัดการดูแลเมืองทั้งเมืองเลยตั้งแต่ระบบเก็บขยะอัตโนมัติ ระบบจราจรนะครับรวมไปถึงแอปพลิเคชันตรวจสุขภาพของคนทั้งเมืองเลยนะ ยิ่งถ้าธุรกิจของคุณเป็นสตาร์ทอัพบอกเลยว่าที่นี่เขาสนับสนุนมากนะครับมีการลดหย่อนภาษีพิเศษให้ด้วยนะ แล้วจะบอกว่าที่นี่เนี่ยมีบริษัทน้อยใหญ่มาทำธุรกิจกันเยอะแยะมากมายเลยครับจนที่นี่ปัจจุบันนี้เจริญมากๆเลยครับไม่แน่นะครับที่นี่อาจจะกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคตเหมือนกับซิลิคอนวัลเลย์ในอเมริกาก็เป็นไปได้นะครับแล้วคุณเลยครับคิดว่าในประเทศไทยมีเมืองไหนโซนไหนบ้างที่น่าจะกลายเป็น Smart City เหมือนกับซองโดในประเทศเกาหลีใต้ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้ครับ